เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเดือนแก้วกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นั่นเองยูฮู ตอนนี้เราก็คิดว่าเราจะ สร้าง บ้าน ของเรากันนะคะ เออที่นี่แหละเหมาะสุดแล้ว ถ้าที่นี่ฉันจะเปลี่ยนใจเป็นสร้างบ้านของชิโนสุเกะดีกว่า สร้างบ้านชิโนสุเกะกันขั้นตอนตอนนั้นเราสร้างบ้านแบบ อันนั้นมากเพราะฉะนั้นเราจะเอาให้ดีกว่าเดิม เพิ่มเติมคือเขียน ชิปมาอันนี้ นี่ไม่เอาอันนี้อืม อาชิบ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  ชิโนสเกะชิโนสเกะชิโนสเกะเกะเกะ บ้านแบบให้รู้ฮารู้ฮาราแบบ สีอะไรเป็นสีอะไรฉันไม่สน สนหน้า ชึบ อ้อย อย่าไปทางนี้เออตรงนั้นนี่แหละเหมาะเหมาะมากเลย และอ้อย ชึบชึบชึบ ตรงนี้ต่างหากเล่า ชึบชึบ ต่อตรงนี้ ได้แหละ ถ้าแบบเนี้ยชึบ นี่เห็นไหมยูฮูได้ฐานทัพรับแล้ว ต่อไปก็ทำตรงนี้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  ชึบชึบ ชึบชึบไอเออ เออ ชึบ ชึบกันนั้นเนาะ หลังคาเอาเป็นสีแดง เดี๋ยวถ้าคลิปต่อไปเราจะทำเป็นเต็นท์นะคะ ชึบ ชึบชึบชึบ โอ้ยมันไม่ได้อะต้องตรงนี้นี่แหละ ต้องจะเจาะกระบอก กระบอกคืออะไร กระจกข้าจะเจาะกระจก ชึบ ชึบมาเห็นไหมสวยสวย น่าจะตรงนี้ด้วยชึบชึบ ชึบชึบชึบ ชึบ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  ตรงนี้ต้องปิดด้วย ไม่ให้มีหน้าต่างเลยตรงเนี้ย เพราะว่าบ้านโนฮาร่า ก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องมีหน้าต่าง เออเสร็จแล้วไปได้ไหม โอเคแมนแมนไปแล้ว จะได้แล้วมั้ง มั้ง มั้งนะ มั้ง อืมตรงนี้ ตรงนี้ ชึบ ชึบชึบชึบ ตรงนี้นี่แหละ ลงไปแล้วก็ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ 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 เชิบน่าจะต้องสวยแน่นอน ชึบชึบอาชึบอาชึบ สีส้มตรงนี้ แบบนี้นี่แหละ ต่อไปสีแดง สีแดงอยู่ไหน สีส้ม ชึบชึบ ส้มแดง ตรงนี้ก็ส้ม ว้าว สวยกระเป้ ตรงนี้ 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 เราจะเอาขอบเป็นสีนี้นะครับ โอ้ย อย่า อย่า โอเคได้ละ ช้าจังผู้ชมฉันต้อง เริ่มสปีดความเร็วมัน ตรงนี้นี่แหละ ชึบชึบเออ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้ นี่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 เอา ฉันเดินชนอะไรฉันไม่บอกมาก ไม่สวยตุยเย่มัน ชึบชึบ ชึบชึบ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะไปเล่นเกม Roblox นะ หรือไม่ก็สกุระ นี่แหละ วันสงกรานต์นี่สนุก จัง เสียแต่เสียดายที่เราไม่ได้ถ่ายรูป สงกรานต์ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ หล่นเลย ชึบเออชึบเออชึบ ชึบตรงนี้นี่แหละ เอาสีดำมา ทุกคนน่าจะรู้ว่าเราทำผิด ตรงนี้เราจะเว้นไว้นะ เพราะกล้องดูดาว ถ้าใครถามว่าเกี่ยวอะไรด้วยเกี่ยวใส่ เอ้ามีสองอันเหรอเนี่ยแล้วก็มี เอาอันแบบนี้ แต่จุดต้องแบบนี้ ว้าวอายุสาวรี ก่อนที่จะข้ามได้เนี่ยปูเฟ่ก่อนละมั้ง เอ้ย ขาดอันนี้ไป ใช่ไหม อ่าฮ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 ่า ต้องเอากระจกติดแล้วตามด้วยอันนี้ ประตู เกี่ยวนะประตูถ้าไม่มีมอนเตอร์เข้า นะจ๊ะ คนดีมากมั้ง ต้องอย่างนี้สิ สร้างบ้านเสร็จแล้วก็ต้องตกแต่งข้างใน เพื่อให้มีความดีขึ้นชึบอะชึบอะชึบ ต้องมีเตียงด้วยนะ มีเตียงด้วย นะเตียงไม่มีเลยอ่ะอ๋อนี่ไง สองอัน หนึ่งอันยังจะดีเลย ห้องสมุดอันนี้ด้วยแล้วก็อันนี้ไม่อันนี้ดิ มานี่ ดีแล้วก็คือจะได้อ่านหนังสือ คนเดียวอย่างเงียบๆสบายสบาย อย่างนี้แหละนะ ที่ต้องการ เชิบเชิบเชิบ ต่อไปก็ต้อง ต่อไปก็ต้องทำอะไรต่อดีนะ ขอตัวไปอันนั้นก่อนนะ ตอนนี้เราก็สร้างบ้านของชินโนสุเกะเสร็จแล้วน่าจะชอบมั้ง ลองเอาตัวเราไปชินโนสุเกะดูดิโอ้ได้มาเล่นน้ำแล้วก็เปิดประตูเข้ามา เดินอยากจังออดตรงนี้ดิเองชึบ โอ้ย ง่วงละขอหลับก่อน คอฟี่คอฟี่คอฟี่ อา เอ็ก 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 อ่ น ทำการบ้านกันดีกว่า เปิดไปแล้วที่สามร้อยเก้าสิบแปดเขียนไปเกิน เสร็จแล้วเปิดไปหน้านี้ชึบชึบ มีอะไรให้กินบ้างไหมเนี่ยแล้วตัวครับเนี่ยมีอะไรบ้างไหมนะ เอ๊ะค่ะแล้วไปอุ้ยเราลืมกล่องฮิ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  sorry เอากล่องนี้ดีกว่า เอ้ยเอ้ยเอาไว้ตรงนี้นี่แหละ เออต้อง เออต้องอย่างนี้นี่แหละ นี่แหละต้องการที่เราต้องการ จัดเรียงให้ดีนั่นเนี่ย เอาบล็อกสีขาวมาตรงนี้ดีกว่าก็จะได้มีที่พิง เพราะอ่านมันมืดไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ปักอันนี้ไปนะคะทุกคนนี่เห็นไหมอ้าว อ้าวเสร็จแล้วอ่าค่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย